โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่เออเบียนะคะ มานั่งเล่นกับซันตาคลอสที่สวยหรูดูงามตาใช่ไหมล่ะคะ ตอนนี้เทศกาลเอ่อใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะคะ ซานต้า ซานต้าซานต้า มีแบบเยอะอยู่นะ ของขายตรงนี้ นี่ตุ๊กตาตัวเบิ่มเลยตัวเบิ่มเลยเห็นไหมนี่ตุ๊กตาซานตาคลอสซานตาคลอสตัวเบิ่มเลยเห็นไหม นี่แหละ เดี๋ยวหาดูก่อนว่าจะใช้อะไรดี เยอะอยู่ นี่ครับเบฟ ซานต้า เห็นไหมอ่ะ ดูดีใช่ไหม ตามนั้นเลยค่ะ ใกล้ถึงแล้ว ซานตาคลอสส่งอะไรไปให้ใครดี สวยงามตามท้องเรื่อง แล้วกัน มาซื้อ ของค่ะ มาซื้อปึ๊บนี่ ออยเอยอะไรพวกนี้ เยอะ หลายอยู่หลายอยู่ อืม
Personal till kassan, tack.
โอเค ให้ดู ต้นไม้เซนต้าปุ๊บ นี่เห็นไหม ต้นละร้อยเก้าสิบเก้าโครน นะครับ ผม ก็เดี๋ยวไปดูกัน ต้นไม้ใหญ่ ตามนั้น ไปละ ซื้อของก่อนหนักเข็นของหนัก โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ